สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
วันนี้เดี๋ยวพวกเรากำลังจะไปฉลอง
วันวาเลนไท
วันวาเลนไทน์กับทาง
น์
Guest War Motor นะฮะ
Great Wall Motor ใช่ค่ะเขามีกิจกรรมนะคะ
ใช่
ก็คือเป็นกิจกรรมตั้งแต่ตอนบ่าย 3ถึงอาหารเย็นน่ะน่าจะ5-6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อือหือ
ที่ Peninsula Hotel นะคะตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งนะเขานัดบ่าย
อืม
3เรากำลังจะไปก่อนนะคะ โอ้ย มอเตอร์ไซค์
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอไปเจอกันในนั้นเลยดูว่าเป็นยังไงนะ
โอเคค่ะ
ครับผม ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับผม
น้องรปภบอกว่าน้อง Security Guard บอกว่าให้ไปจอดหน้าล็อบบี้เลยกันที่ไว้ให้เดี๋ยวจะมีรถมาจอดโชว์15คัน <laughs> ก็น่าจะรถพวกเรานี่แหละเนาะ
อืม
สวัสดีครับจะจอดข้างบนไหมหรือจะไปจอดที่จองไว้
มางานของโอล่าค่ะ
ใช่ใช่
ใช่จอดตรงไหนอะคะ
จะมีจอดข้างบนได้เลยแล้วก็จอดผมล็อกไว้ที่ 3A ให้อะครับ
P3A
ใช่แต่ว่าหลังจากนั้นก็ต้องมาจอดข้างบนด้วยกัน15คันข้างบนนี้แหละ ที่ 3 โมงครึ่งอ่ะใช่3
บนนี้ใช่ไหม
โมงครึ่ง
อ๋อตอนนี้ยังจอดไม่ได้
ใช่หรือแต่ตอนนี้ก็จองข้างล่างไว้ให้ก่อนที่ 3A
อ๋อโอเคค่ะคือ
ครับ
ก็ตอนนี้นะคะ น้องน่าจะเป็นผู้จัดการแถวตรงเนี้ยเนาะ จริงๆเราต้องไปจอดที่จอดรถก่อนเนาะเขานัดไว้บ่าย
อือหือ
3นะคะแต่ว่า พอดีเราขอเขาจอดเขาก็เลยให้จอดเดี๋ยวมันจะมีรถ Ora Good Cat เรียงกันตรงนี้เนาะ15 คัน
15 คัน
ตื่นเต้นมากเลยนะแล้วเขาคงจะถ่ายแบบรีวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือหือ
อันนี้เป็นงานวาเลนไทน์ของ Great Wall Motor นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ใหญ่ ของ Ora Good Cat จะอยู่ภายใต้แบรนด์ Great Wall Motor อีกทีหนึ่งนะคะ
อือฮะ
ก็คือเขาจัดงานวาเลนไทน์ให้กับ ลูกค้าที่ซื้อรถไปแล้วนะคะอยากร่วมสนุกก็คือถ่ายรูปพร้อมรถแล้วก็โพสต์นะคะแล้วก็ติดแท็ก นะคะมีเงื่อนไขให้ทำเราก็ทำตามแล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้โชคดีนั้นนะคะ
อือหือ
แล้วก็ได้มาดินเนอร์ที่ Peninsula Hotel โรงแรมหรูนะคะฟรีนะคะแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะพี่บอส
โอเค
ไปกันเลยค่ะ
โอเค
ก็เข็น เรือมาแล้ว เรือที่นี่ฟรีนะคะ นั่งไปแบบเอเชียทีคนั่งไปไอคอนสยาม นั่งไป BTS อะไรสักอย่างอ่ะ ฟรีหมดเลยนะ เรือสวยด้วย ตอนนี้เราก็มานั่งรอเวลานะคะ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ มานั่งกินลมชมวิว ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พี่บอสกินอะไรคะหน้า
น้ำสับปะรดครับ
สับปะรดปั่นเป็นยังไงบ้างไหนรีวิวหน่อยดิ
อร่อยดี
สดชื่นเย็น
หวานหวานเปรี้ยว
นะคะ ของคุณเมย์เป็นน้ำมะนาวปั่นนะ อันนี้ไม่หวานนี่เปรี้ยวอย่างเดียวเลย อร่อยมากเลย นี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ก็จะเห็นรถไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็เห็นเรือเรือเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ใช่แค่ของเพนนินเนาะ เรือเมื่อกี้มีเรือไอคอนสยาม
อืม
เรืออะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ ทั้งหลายโรงแรมมากเลยอะค่ะ บรรยากาศดีชิลมากนะ ไม่ร้อนนะคะ เย็นนะ มีร้อนนิดหน่อยไม่ถึงกับร้อนมากเนาะ
อืม ตอนนี้ก็มีรถมาจอดแล้วประมาณ7 คันนะครับผม ส่วนรถเราก็อยู่ตรงนี้นะครับผม มีน้องพันล้านของเรานะครับผม โอเค
อันนี้เป็นชื่องานนะคะ Go with me be my love แล้วก็
งานที่เรามาวันนี้ใช่ไหม
ใช่นี่ ก็มีป้ายให้ถ่ายด้วย
จะเป็น Great Wall Brand Day ใช่ไหม
ใช่
มีอะไรมั่ง
นี่ ถูกใจใช่เลย Great Wall Brand Day 2022 First Year Together
ถูกใจใช่เลย
ก็มีอันนี้เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนหน้าตา น้องแมว
อืม
อ่ะก็มีอันนี้ด้วย นี่
คันนี้ใช่เลย กับ I Love Great Wall Motor นะฮะ สวัสดีครับ
ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็
ภายในงานนะเราก็จะจัดเป็นโต๊ะ
อ่ะ
ก็จะประมาณนี้นะ
โอเค ดูของเยอะดูของบนโต๊ะ นี่เป็นเวิร์กช็อป เขามีเวิร์กช็อปให้ทำนะคะ
มีดอกไม้มี
ทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองดู
เขาจะมีเวิร์กช็อปให้เราทำสวน ข้างในเนี้ย
ใช่ไหมโอเค แล้วก็อะไรสักอย่างในนี้เยอะแยะเลย เดี๋ยวมาดูกัน
ดูว่าวาเลนไทน์นี้เราจะทำอะไรได้บ้าง
จะรอดไหมไม่รู้
ค่ะสวัสดี
อ่าฮะ
อ่ะลองดูสวัสดีแล้ว
ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะขอต้อนซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมีกิจกรรม DIY ให้ทุกท่านเนี่ยได้ช่วยกันเสริมความรักนะคะใน ขวดโหลที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นขวดวิเศษค่ะ ที่จะเติมเต็มความรักให้กับทุกท่าน ให้ความรักเนี่ยเต็มขวดโหลกันเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนี้แล้วเรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย ให้ทุกท่านนะคะ ได้ถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลดนะคะ ลงในแอปพลิเคชันของทาง Great Wall Motor และก็อย่าลืมติดแฮชแท็กให้กับเราด้วยนะคะ กับ Go with me be my love นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะมีอะไรพิเศษมอบให้นั้นต้องติดตามกันนะคะ แต่ว่าสำหรับในช่วงนี้ทุกท่านมีท่านใดที่ยังไม่ได้ถ่ายภาพที่โพลารอยด์บ้างมีไหมคะทุกท่านถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีให้นำรูปโพลารอยด์ค่ะพอแช่น้ำมันก็ต้องเปียกสิคะคุณเปรี้ยวค่ะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะเอาเรียกคำว่ามอสแห้งเนี่ยเป็นวิธีการที่เขาไป
ใส่เลยแล้วกันเนาะ
อบแห้งมาก่อนก่อนหน้าที่เราจะใช้เราเลยเรียกเขาว่ามอสแห้ง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใช่ทีนี้เนี่ยก่อนใช้เราต้องเอาเขาไปแช่น้ำก่อนสัก20นาที
ค่ะคุณครูเปรี้ยวค่ะ
อันนี้เป็นอุปกรณ์นะคะทั้งหมด
ตรงนั้นคืออะไรคะ
อันนี้ชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2
ค่ะตรงนี้นะคะจะเป็น
ค่ะ
ชั้นที่ 3 4 5
จอบที่พรวนดินนะคะ
ค่ะ
แบบนี้ครูเปรี้ยวจะชอบใช้ในการตักชิ้นส่วนต่างๆหินกรวดดินเข้าไปไว้ในเทอราเรียมแล้วก็ใช้ด้านหลังของเขาเนี่ยกดหน้าดินลงไป
ค่ะ อ๋อ
ให้เขาแน่นให้เขาเรียบเสมอกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งตรงนี้แอบมีส่วนสำคัญนิดหนึ่ง
เขาเริ่มทำกันยังอ่ะพี่บอส
ถ้าทุกท่านอยากทำเทอราเรียมให้เกิด
ยังไม่ได้เริ่มทำ
นี่ใช่ปะ
layer ที่สวยงาม
ค่ะ
เราจะต้องค่อยๆใช้จอบเนี่ยกดลงไปใน
อุ๊
layer แต่ละชั้น
อ๋อ
ให้เรียบเสมอกันทุกด้านนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
จะทำให้ layer ของท่านเวลาทำงาน
โอเคเดี๋ยวลองดูเนาะ
ท่านจะเห็นว่าทุกไปแล้วเนี่ยจะมี
อันนี้นะคะพี่บอสเริ่มทำแล้วนะคะ พี่บอสไม่รอนะคะ
สวยนะคะ
ค่ะ
โดยที่เราจะใช้ใส่ดินเนี่ยทุก
นี่
layer ของดินอยู่แค่ส่วนแรกเท่านั้น
อันนี้เป็น layer ที่ 2 ใช่ไหมคะ
layer ที่สอง
ไม่อย่างนั้นแล้วภาพรวมเนี่ยจะดูไม่ปลอดโปร่ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกท่านตอนนี้ได้ฟังเทคนิคของคุณครูเปรี้ยวแล้วนะคะ พยายามใส่ในแต่ละชั้นเนี่ยให้มัน smooth และให้ประมาณเท่าๆกัน
เขาเท่ากันด้วย
และก็ต้องดูขอบปากเขาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่เยอะจนเกินไป เดี๋ยวจะไม่มี layer ให้ชั้นอื่นนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่ 2แล้วเนาะ
ถ่ายรูปให้เห็นบรรยากาศเราร่วม
เราทำชั้นที่
เขาให้
กิจกรรมนะคะ
สอง
ใส่ชั้นแรกแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็ใส่ชั้นที่2แล้วก็ฉีดน้ำโอเคอันนี้รอ
อัพลงโซเชียลทั้ง Facebook Instagram หรือว่าจะอัปโหลด
คุณครูสอนต่อ
ลงในแอปพลิเคชันของทาง Great Wall
ที่3นะคะเขาบอกให้ใส่บางๆนะคะพี่บอส
นี่ สุดยอดค่ะประมาณ 0.4 มิลลิเมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ
มันผงถ่านใช่ไหมคะ
มันคือผงถ่าน
เอาไว้ดับกลิ่นเฉยๆก็ใส่บางๆก็พอโอเคฆ่าเชื้อโรคด้วยโอเค
ฆ่าเชื้อโรค
บางสุดชีวิตของพี่บอสแล้วตอนนี้ ชั้นนี้ไม่ต้องพรมน้ำ ครูบอก
เชิญเลยนะคะสำหรับวันนี้เราได้ต้นไม้มงคลนะคะนั่นคือช้อนเงินช้อนทอง
โอเค เอาแค่นี้พอเนาะ
และสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเหมือนเราปลูกต้นรักด้วยกันค่ะทางด้านนี้
เดี๋ยวเกลี่ยก่อนไหมอ่ะ อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วนะชั้นที่ 4โอเคพีอะไรนะเพียสมอสหรอพีท
เทหมดถุงเลยเหรอคะ ใจเย็นๆนะคะ
ฮะ
มอสหรืออะไรสักอย่างอ่ะ
นะคะด้านนี้จะต้องสูงหน่อยนะคะด้านหน้าเราจะต้องไม่สูงมากนะคะ
เขาบอกว่าให้ใส่ ข้าง หลังสูงเท
แล้วก็ระหว่างที่
ลาดลงมาข้าง
อ่าฮะ
ทุกท่านค่อยๆวาง peat moss ไป
หน้าเหมือนแบบ ผมบ๊อบอะไรแบบนี้
ครูเปรี้ยวอยากให้ค่อยๆวางทีละ layer เล็กๆนะคะ
<laughs> ได้ไหมพี่บอส
หลังจากวาง layer เล็กๆเสร็จแล้วชั้นหนึ่งบางๆเราจึงนำต้นช้อนเงินช้อนทองของเราวางแล้วใครยังวางก้อนหินไม่เสร็จสามารถยกมือขอความช่วยเหลือจาก
โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้เขาใส่หินพี่บอสต้องลึกกว่านี้หน่อย
staff ที่เดินอยู่รอบๆได้เลยนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เราจะข้ามไปสู่ขั้นตอนถัดไปเลยนะคะ
ประมาณนี้ละมั้งเนาะ ได้ไหม ก้อนอีกก้อนหนึ่งเอาไว้หน่อยดี
ต้นหนึ่งวางไว้อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
หลังไหม
เพื่อที่
อย่าง
ซ้าย
จะช่วยต้นไม้ให้มันตรง
ตัวอย่างของคุณครูที่ทำนะคะ
อ๋
ขึ้นได้
คุณครูเลือกที่จะวางหินหนึ่งก้อน
อใส่ใต้ต้นไม้เลยพี่บอส
ไว้ใกล้ๆกับต้นไม้นะคะ เพื่อ
ค่ะ
มือใหญ่
ดึงดูดความสนใจไปอยู่ที่มุมด้านหลังเลย
ค่ะ
นะคะ
เขาทำให้ไหม
ก็วางไว้ด้านหลังได้เลยนะคะด้านซ้ายและด้านขวาได้เลย
ช่วยไหมคะ
โอเคไหม
เนาะคุณครูขา
เลยค่ะ
โอเค หลังจากที่ทุกท่านนะคะวางก้อนหินเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อไปต้องทำยังไงคะ
ประมาณนี้เนอะ โอเคค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอน
ฮะ
โอเคค่ะ
ของการ decoration ค่ะที่มีขนาดกว้างแต่ไม่ได้สูง
ตอนนี้เราชั้นที่เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ6 ป่ะ
มากสามารถเอา
อืม
นะเราใส่พื้นแล้วนะคะต่อไปก็จะ
ไว้ตรงช่วงมุม ขวดแก้วได้ แต่ยังเน้นว่า
เอาดอกไม้ปลอมใส่นะ
ตกแต่ง อันนี้แหละที่ครูเมย์ทำไม่เป็น
นะคะ
<laughs> ทำเละแน่ๆเลย
เชิญเลยค่ะ
อันนี้มีให้นะคะตุ๊กตา
อย่าลืมโพลารอยด์นะคะที่ทุกท่านได้ไปคุณครูอยากให้ใส่ไว้ในขวดโหลแก้วด้วย
แล้วก็ใส่นี้ด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันว่าหน้าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงปุ้ม
นี่แหละค่ะทางด้านนี้นะคะเป็นการ mix and match นะคะสีเหลืองผสมผสานกับสี
ยังไม่หยุด
จะลงทรายนะคะ ใส่รูปยากมากเลย
สวยงามมากๆค่ะ แหมวันหลังขอ figure ที่เป็นเหมือนรูปแจ็คกับโรสหน่อยนะคะ เรารักกันนะคะเรามีความสุขนะคะ เรามีเรือแล้ว
สวยงามเลยค่ะ อยากจะวางครูเปี้ยวขออนุญาตนะคะจะวางโพลารอยด์ไว้ด้านนี้สักนิดหน่อยแล้วก็ดอกไม้แทนข้างหน้า
ต้องมือสั่นด้วย ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
นะคะมองกล้องนะคะ1 2 และ3ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ
นี
<laughs> จำชื่อ่ไม่ได้ เสร็จแล้วนะ
ชอบมากใช่ไหมคะชอบกับกิจกรรมนี้ไหมคะคุณครูคะ
มีเรือมีบ้านมีแม่น้ำ แล้วก็มีเราสองคนแล้วก็มีรูปข้างใน
ชอบนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอเคไหม
มีเป็ดต่างหาก
ตอนนี้นะ
เป็ดด้วยใช่
อยู่ตัวหนึ่ง
ใกล้ที่จะเสร็จแล้วนะคะในหลายๆท่าน
โอเค
โอเคเนาะ
นะคะ ความสวยงาม
แค่นี้แล้วนะครับ วันนี้ได้
แตกต่างกันออกไป คนละสไตล์คนละเซตนะคะ
ทำของลงเกตวอลมอเตอร์ถ่ายรูปแล้วก็เอาไปลงโอเค
ขอสัมภาษณ์หน่อยนิดนึงค่ะผลงานนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
เสร็จแล้วค่ะน่ารักไหมคะ
ชอบเที่ยวชอบเที่ยวนะคะ
โอเค
อันนี้ชอบธรรมชาติปกติไปเที่ยวที่ไหนคะ
เรียบร้อย
ก็ทั้งดำน้ำทั้ง
ตอนนี้ก็เป็น ภาค2นะคะ ก็คือการ กินดินเนอร์ของวันวาเลนไทน์นะคะ ของงานนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศงานนะคะ พี่บอสโบกมือหน่อยค่ะ ได้ม็อกเทลมา1แก้วนะคะ ลิ้นจี่ใช่ไหม โอเค ของครูเมย์ก็มีเหมือนกันนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอาหารของเรามีอะไรบ้าง ตอนนี้พี่บอสก็ลงมือกินแล้วนะคะ
ขออนุญาตนะคะคุณหญิง main course รับเป็นตัวเนื้อหรือปลาดีคะ
เนื้อทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะ
พี่ต้น หลุดตั้งแต่ขนมหลุดตั้งแต่นี่แล้ว
ดูปฏิกิริยานะคะ ว่าอร่อยไหม อร่อย คือตอนนี้นะ เรานั่งห่างกันมากนะ ดูดิ โต๊ะมันไกลกันมากเลย มีเบิ้ลนะคะ มีเบิ้ลแสดงว่าอร่อยแน่นอน ดูหน้าตาแบบมุ่งมั่นสุดๆ มาแล้วนะคะ ออเดิร์ฟของเรานะคะ Burn Avocado นะ เราก็ใส่ส้มนะคะ เราก็ใส่ Rocket Leaves คือใบอะไรสักอย่างเนี่ย ต้นอะไรสักอย่างนั่นแหละ ไปกินกันเลยจ้า โอเค ตอนนี้ก็มาดูให้พี่บอสรีวิวนะคะ เป็นไงมั่งคะ พยักหน้าหนึ่งที แสดงว่าพอใช้ได้ ดูจากหน้าแล้วคือพอใช้ได้ เอาแหละตอนนี้ซุปเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูหน้าพี่บอสนะคะ พี่บอสกำลังจะรีวิว มันเป็นยังไงเหรอ <laughs> ทำหน้าเหมือนแปลกๆ แล้วก็ยกนิ้ว
กินกรุง
เต็ม10ให้เท่าไหร่ 8ให้แบบเกรงใจเล็กๆ โอเคค่ะ อาหารจานที่3มาแล้วนะคะ เดี๋ยวดูหน้าพี่บอสนะ มันคืออะไร เนื้ออะไรสักอย่าง โอเค ได้กินเนื้อแล้วนะ เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้ 2ชิ้นเลยเหรอ นี่ เต็มๆ ดูหน้าคนมีความสุขนะคะ ได้กินเนื้อ โอเค ตอนนี้เนื้อมาแล้วนะคะ เมื่อกี้คือหมูนะ พี่บอส
ผลงานจากคาร์เพนเตอร์นะคะขอบคุณที่แนะนำขึ้นมาด้วยนะคะ
มองหน้าแบบ ไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่บอสบอกว่าอิ่มแล้ว พี่บอสแบบไม่ไหวแล้วนะคะ 2ชิ้นด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดา โอเค ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายๆของพวกเราแล้วนะคะท่านไหนอยากขอเพลงอะไรอีกก็ ต้องรีบแนะนำขึ้นมาแล้วนะคะ ก่อนจะหมดเวลา
พี่บอสเริ่มเกี่ยงแล้วนะคะ เริ่มเขี่ย เริ่มช้า <laughs> นุ่มไหม โอเค เดี๋ยวมาดูนะคะ โอ้โห 2ชิ้นด้วย จานสุดท้ายนะคะ ทาร์ตเลมอนเนาะ ใส่ส้มนะคะ ท่าทางจะแข็งมาก
Open up your mind and see like me. Open up your plans and damn you're free. Look into your heart and you find love, love, love. Listen to the music of the moment, people dance and sing.
แต่มันอิ่ม
We are just
พี่บอสบอกว่ายกนิ้วให้แต่ว่ามันอิ่มแล้วนะ เออนะคะ โอเค
love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It can.
เกมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันนะคะ นี่แค่2เกมแรกเท่านั้นนะคะ หนึ่งค่ะคุณผู้ชายค่ะ
จะขับ Ora Good Cat ไปสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีค่ะสุดยอดค่ะตอนนี้ขับ Ora Good Cat ไปสิงห์บุรีด้านนี้ค่ะยอมแพ้ค่ะ
จะขับ Ora Good Cat ไปราชบุรีครับ
ไปราชบุรีนับหนึ่งค่ะด้านนี้ค่ะพี่เอพี่ค่ะโอเค
จะขับ Ora Good Cat ไปเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีค่ะนี่เพชรบุรีนับหนึ่งค่ะมาด้านหลังค่ะ
จะขับ Ora Good Cat ไปจันทบุรีครับ
ไปจันทบุรีแล้วค่ะอยู่ที่เพชรบุรีค่ะซ้ำแล้วค่ะไม่ได้นะคะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะคุณพี่เพิ่งตีกันคุณพี่เพิ่งตีกันเราทีมเดียวกันเราทีมเดียวกันเอามาทางด้านนี้ค่ะ
จะขับ Ora Good Cat ไปสิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรีไปแล้วค่ะสิงห์บุรีไปแล้วนะคะอยู่ที่เพชรบุรี คะ
กี่คะแนนคะพี่บอส
มีไหมคะ
อันนี้เป็นแบบ
มีไหม คะ
Lucky Draw นะคะ จับฉลาก
อะไรนะคะ
ดูพี่บอสก่อน
ได้ 1,900 เลยเหรอคะ
พี่บอสได้เท่าไหร่ พี่บอสได้เท่าไหร่
มี 1,000 กับ 500ใช่ไหมคะทีมงาน
1,000 โอเค พี่บอสแกะให้ครูเมย์ด้วย
ถ้า ตอนนี้ มีท่านใดได้ 2,000 point ยกมือค่ะ มีท่านใดได้ 2,000 point ยกมือค่ะ
อ่ะ
มีกี่กลุ่มคะ
มาดูซิว่าครูเมย์ได้กี่คะแนน
มีกี่กลุ่มคะ
พี่บอสได้ 1,000 1,000เหมือนกันโอเค
2,000 point 2,000 point ใช่ไหมคะแน่ใจนะคะโชว์ให้ทีม
สองคนได้ 2,000 point
2 คนรวมกัน 2,000 point ค่ะ
โอเค
คนรวมกัน 2,000 point
มีไหมคะ
อ้าว
และเกมวัดดวงของเราค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มี 2,000 point รับบัตรสตาร์บัคกันไปเลยค่ะ
ถือ ดิ เย
เย้
้
2 ท่านพอดีนะคะ 2,000 point 2,000 point
ใช่ไหม อันนี้รวมกัน 2,000ใช่ไหมโอเค
ทีมงานเช็คนะคะทีมงานเช็คนะคะ
นี่นะคะ 2,000
อ้าวเอาแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะเรามีสองมีทางนู้นค่ะ แบบสอง
อ่า
มีคู่นู้นด้วยใช่ไหมคะ คู่นี้ค่ะแล้วก็เป็นคู่นี้ที่เป็นคู่แรกแต่ อย่างที่บอกค่ะเรามีของรางวัลอย่างแน่นอนนะคะขอเชิญตัวแทนทั้ง3กลุ่มนี้นะคะ มาบนเวทีค่ะ มาเลยค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
โอเคครับ ตอนนี้จบงานแล้วนะครับ
อิ่มมาก
อิ่มไม่เหลือท้องไว้กินอะไรเลยอ่ะฮะ
กินตั้งห้าอย่าง น้ำอัดลมอีกนะคะ ขนมอีกอะไรอีก โอ้ยชากาแฟเยอะแยะเต็มไปหมด ตอนนี้กลับบ้านแล้วค่ะ ได้อะไรมาบ้างคะพี่บอสได้กินอาหารมา
ได้กินอาหารแล้วก็
ห้าอย่างแล้วก็ได้
ได้จัดสวนในแก้ว
ใน ขวดแก้วแล้วก็ได้แต้ม
อ่า ได้แต้ม
แต้มของเขาให้จับฉลากนะคะ แต้มของ Great Wall Motor จะมีแต้มให้เรานะคะหรือว่า point นั่นแหละ
เพื่อสะสมเอาไปแลกของ
ใช่เอาไปแลกของเหมือนคล้ายๆบัตรเครดิตอะ่ะ
อืม
เออมันจะมีmarket ให้เราเข้าไปดูแล้วก็อยากแลกอะไรก็ใช้แต้มอันนั้นน่ะ ในการแลกนะคะเราได้มาเท่าไหร่คะพี่บอส
อ่าฮะ เราได้มา2,000แต้ม
2,000แต้มคนละ1,000แต้มนะคะ
อ่าฮะคนละ1,000 แต้ม
แล้วก็ครูเมย์ออกไปเล่นเกมแพ้
เออ
แพ้อะคิดไม่ออกอ่ะเขาให้หาผลไม้ชื่อสีแดงอ่ะ
แก้วมังกร
แก้วมังกรเหรอเออใช่
โอ้
ทำไมไม่บอกอ่ะ
จะให้บอกไงนั่งท้ายสุดตะโกนไปงั้นเหรอ คุณเมย์ตอบไม่ได้นะ
ตอบไม่ได้แต่ได้ของปลอบใจคือ
พวงกุญแจ
ไม่ใช่ บัตรสตาร์บัค
อ้าว อ๋อบัตรสตาร์บัค
1,000 บาทส่วนพวงกุญแจเขาแจกทุกคนพวงกุญแจน่ารักมากเลยนะอยู่ข้างหลัง
พวงกุญแจเขาแจกให้ทุกคน อ่าฮะ
เออ
พวงกุญแจเอาไปใส่กุญแจ
พวงกุญแจเป็นแมวเนาะสีดำเนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็
อ่าฮะ
insert ทีหลัง
โอเค
ก็วันนี้อิ่มเนาะสนุกได้ทำกิจกรรมกิจกรรมก็สนุกเนาะ
อ่าฮะ
ตอนแรกนึกว่าจะทำไม่ได้นะทำไปทำมาเอ้าสวยเฉยเลย
<laughs> ก็โอเคนะ
ก็ ดีเลยนะ ซื้อรถแล้วก็ได้ทำกิจกรรมฟรีๆอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
อืม
ดีจังเลย
เขาเอางบจากการที่จะไปโฆษณาไปจ้างนายแบบนางแบบเข้ามา
คืน
คืนกำไรกับลูกค้าที่ใช้รถของเขานะ
กับ ใช่ ดีดีนะ
อ่าฮะ
รถก็ใช้ดีแล้วก็ยังมี กิจกรรมให้ทำอีก
อ่าฮะ
มีอาหารให้กินฟรีด้วย
อ่า
นะโรงแรมก็ดีนะคะ ทุกอย่างก็โอเคนะคะ ดีมากเลยนะคะอ่ะยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วดูคราวหน้าว่าจะพาน้องพันล้านไปไหนหรือว่าจะรีวิวน้องพันล้านอะไรบ้างอ้าวเรียกเรียกเขาเขาก็ฉันฟังอยู่เหมือนเดิม
โอเค
โอเคค่ะ
งั้นเราก็ล่ำลาปิดคลิปกันแค่นี้เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ